ผมชื่อเก่งกล้ามหากุศลนะครับจาก เบทาโกรจำกัดมหาชนนะครับก็ในการดำเนินงาน ไอ สี่จุดศูนย์ ของบริษัทเนี่ย นะครับเราก็เอาปัญหา เริ่มต้นก่อนจากพนักงานก่อนนะครับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยนะครับเขา จะปรับปรุงแล้วพัฒนาแล้วให้เขาทำงานสบายขึ้นเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับโดยเราต้องบอกว่าเอาเข้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เราก่อสร้างบริษัทนะครับเราก่อสร้างบริษัทเนี่ยที่ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากเหตุผลที่บอกว่า จุดไหนที่น้องๆเนี่ยทำงานแล้ว ติดประเด็นปัญหาเราก็เอามาพัฒนาโดยที่จะเอาเรื่องของตัวเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้นะครับเข้ามาช่วยน้องๆนะครับเช่นยกตัวอย่างเรื่องของการเขียนรายงานต่างๆก็แล้วกันนะครับก็ ถ้าเป็นโรงงานเดิมเนี่ยเราจะใช้วิธีการเขียนนะพอเป็นโรงงานใหม่เนี่ยเราเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา ไอ โอ ที นะครับเรื่องของตัว พาย นะครับต่างๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บเราก็ได้ข้อมูล ที่ทันสมัยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรียลไทม์นะครับมาลงบันทึกได้อย่างถูกต้องหนึ่งก็คือลดความผิดพลาดต้องบอกว่า เป็นการพัฒนาทักษะให้กับ น้องๆหน้างานทุกคนนะครับที่ได้เรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเอา เรื่องของเครื่องจักรใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็น robot อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเข้ามาให้กับน้องๆนะครับเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะไปด้วยกันนะครับในส่วนของสวทชที่ เข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็คือครั้งแรกเนี่ยสวทชก็บอกเรื่องของตัว ผลดีผลเสียอะไรต่างๆพวกนี้ว่าเออถ้าเราเข้ามาในเรื่องของทำ ไอ สี่จุดศูนย์ แล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้กับโรงงานยังไงทำให้โรงงานเราทันสมัยต่างๆนะครับก็ให้ความรู้เรานะครับแล้วก็ ในเรื่องของการจัดสัมมนาต่างๆมีการ matching กับ ทางซัพพลายเออร์ต่างๆที่จะสามารถให้เทคโนโลยีต่างๆพวกนี้นะครับให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ในส่วนของสวทชเองก็สุดท้ายเนี่ยเข้ามาประเมินเรานะครับเป็น third party ที่มาประเมินให้เราว่าจากที่สิ่งที่เราทำเนี่ยทุกมิตินะครับทุก dimension นะครับว่าเราได้คะแนนตรงไหนบ้างตรงไหนที่สูงตรงไหนที่เราควรปรับปรุงนะครับทางสวทชก็จะมีข้อมูลให้เราทั้งหมดนะครับทำให้เราเนี่ยเอาข้อมูลที่ตรงที่ต่ำเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆบริษัทที่อาจจะยังลังเลนะครับก็อันดับแรกก็ลองลองมาดูบริษัทที่ทำแล้วสำเร็จนะครับแล้วก็ถ้าเราทำเนี่ยผลที่ต้องบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันเกิดประโยชน์กับบริษัทอันดับแรกก็คงเป็นเรื่องของการทักษะของพนักงานแล้วก็พนักงานเราเองก็ทำงานสบายขึ้นก็ต้องบอกว่าพนักงานมีความสุขนะครับเขาสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ยได้อย่างเรียลไทม์นะครับรู้ได้เลยว่าตอนนี้ผลิตอะไรได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือก็จะมีตัวเขาเรียกว่ามีส่วนสนับสนุนจากสวทชด้วยนะครับที่จะมาจับ matching กับทางซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการยกระดับนะครับของบริษัทในประเทศไทยนะครับทำให้เราประเทศไทยเนี่ยไปสู่ ไอ สี่สิบ นะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาครับผมขอบคุณครับ